ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า จดหมายถึงชาวกาลาเทียของนักบุญเปาโลนั้นยังมาต่อถึงวันนี้ด้วยนะครับ ท่านก็พูดทำนองที่ว่าคนที่มีความเชื่อนั่นแหละคือบุตรของอับราฮัม ผู้ใดที่ พึ่ง การปฏิบัติตาม ธรรมบัญญัติ ย่อมถูกสาปแช่ง เพราะมีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า ทุกคนที่ไม่ปฏิบัติตามทุกสิ่งที่เขียนไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติย่อมถูกสาปแช่ง เป็นที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่มีผู้ใดเป็นผู้ชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์ของพระเป็นเจ้าได้ เพราะถือกฎ เพราะผู้ชอบธรรมจะดำรงชีวิตอยู่โดยความเชื่อ บางทีพี่น้องก็ดูว่ากฎเกณฑ์ของพวกเราก็มีแม้จะไม่มากนักแต่ก็ ถ้าพวกเรา ทำเพราะว่าเราถือกฎแทนที่เราจะทำเพราะว่า เรามีความเชื่อในพระเป็นเจ้าอย่างเช่น คนหนึ่งไปวัดเพราะว่าเห็นว่าคนอื่นพาไปหรือว่ากฎเกณฑ์บอกว่าเนี่ยต้องไปวัดนะบัญญัติประการที่หนึ่งก็บอกจงนมัสการพระเป็นเจ้าผู้เดียวของเจ้า สามก็ วันพระเจ้าอย่าลืมฉลองเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ถือกฎเฉยๆแต่ใจไม่ติดต่อกับพระเป็นเจ้าเลย ไปวัดแต่ไม่ได้พบพระเป็นเจ้าสวดภาวนาไม่ได้พบพระเป็นเจ้าอย่างนี้ก็เสียเวลาพี่น้อง เพราะความเชื่อเท่านั้นไม่ใช่กฎเกณฑ์เท่าที่พวกเราถือที่ช่วยพวกเราให้รอด เคยมีวัดหลังหนึ่งในประเทศเยอรมันถูกระเบิด แล้วก็ทำให้ มันก็หลังคาก็ตกลงมา แล้วกว่าจะใช้เวลา ทำความสะอาดก็นานพอดีคนงานก็ไป เขี่ยดูก็เห็น มีอักษรเขียนไว้ อยู่ที่ ด้านกำแพงด้านหนึ่ง มีใจความว่า ข้าพเจ้าเชื่อในพระอาทิตย์ แม้มันไม่ส่องแสง ข้าพเจ้าเชื่อในความรัก แม้ ข้าพเจ้าไม่รู้สึกว่ามีคนรัก หรือไม่รักใคร ข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้า แม้ว่า พระองค์ไม่พูด พระองค์เงียบ ผู้เขียน บทความนี้ข้อความนี้ ก็เป็นคนที่เขียนเกี่ยวกับความเชื่อเป็นตัวอย่างที่ดีแก่พวกเราที่เป็นคริสตชน ก็คือ ความเชื่อของเรานั้นมันต้องลึกซึ้ง สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกนั้นมันต้องเกิดในหลายเรื่องมันต้องเกิดยิ่งทุกวันนี้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มัน ก่อให้เกิดความวุ่นวายหลายอย่าง แล้วก็แม้แต่กฎหมายอะไรต่างๆก็ยังบางอย่างก็ยังขัดกับความเชื่อคริสตชนของเราเนี่ย นี่ก็คือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วความเชื่อของเรานั้นจะต้องเข้มแข็งมั่นคง ที่ไม่ทำให้เราหวั่นไหวแม้คนอื่น จะไม่ไปกับเรา แม้คนอื่น จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหล เพราะว่าความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น ที่จะช่วยเราเวลาที่เราจากโลกนี้ไป ต้องสวดภาวนาเหมือนที่ อัครสาวกเคยสวดบอกข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าเชื่อในพระองค์ แต่ความเชื่อของข้าพเจ้าน้อยเหลือเกินขอพระองค์ได้ทวีความเชื่อให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด นะครับ ส่วนในพระวรสารวันนี้ ก็เป็น พระวรสาร ที่มาจากนักบุญลูกา พระองค์ก็ขับไล่ปีศาจ แล้วก็รักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วย คราวนี้ ไอ้คน ที่ เป็นอริกับพระองค์แล้วเนี่ยก็ถือโอกาสที่จะแปลอัศจรรย์ทุกอย่างเข้าข้างตนเองหรือว่ากระแทกกระทันหรือว่า ทำให้พระเยซูเจ้านี่ต้องเสียหาย อย่างเช่นการที่พระเยซูเจ้าไล่ผีออกมาได้เนี่ย พวกนั้น หาเรื่องใส่พระองค์ทันทีเลย เขาขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของเบเอลเซบุล เจ้าแห่งผีศาจนั่นเอง อันนี้ก็เพื่อจะได้จับผิดพระองค์ พี่น้องครับ เวลาที่ พระเยซูเจ้าเดินอยู่ในประเทศปาเลสไตน์3 ปีนั้น เวลาที่ออกมาเทศนา3 ปีนั้นน่ะ มีคนที่ เป็นอริแล้วก็กลับใจก็มีเยอะ และมีคนที่เป็นอริกับพระองค์เพิ่มก็มีเยอะ เพราะเสียผลประโยชน์ เมื่อพระองค์ขับไล่ผี พวกที่เคยเป็นหมอผีก็ไม่ได้ผลประโยชน์ หรือว่าเห็นว่าพระองค์ทำเกินความสามารถที่พวกเขาทำได้ พวกเขาไม่ได้ดูเลยว่าตัวเองเป็นมนุษย์และพระเยซูเจ้าเป็นพระเป็นเจ้า ตั้งตัวเป็นคู่แข่งกับพระองค์เป็นคู่กัดตลอดเลยว่าเนี่ยถ้าพระองค์ทำอย่างนี้ฉันจะต้องพูดอย่างนั้น ตลอดเวลา คือเป็นคนที่ขัดแย้ง ตั้งแต่เกิด โดยธาตุแท้ของเขานั่นแหละเพื่อชนะ และถ้าหากว่าไม่ชนะไม่ดังไม่เด่นคนอื่นก็อย่ามาดังอย่าเด่นเลยเนี่ยพระเยซูเจ้าต้องสอนเขาว่าเนี่ยอาณาจักรใดแตกแยกภายในอาณาจักรนั้นย่อมพินาศ บ้านเรือนย่อมพัง ทลายทับกันถ้าซาตานแตกแยกกันเองอาณาจักรของมันจะตั้งอยู่ได้อย่างไร เพราะท่านบอกว่าเราขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของเบเอลเซบุลถ้าเราขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของเบเอลเซบุล พวกพ้องของท่าน ขับไล่มันด้วยอำนาจของใครเล่า พวกพ้องของท่านจะได้เป็นผู้ตัดสินลงโทษท่าน แต่ถ้าเราขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของพระเจ้าก็แน่นอนพระองค์เป็นพระเป็นเจ้า ก็หมายความว่าอาณาจักรของพระเจ้ามาถึงท่านแล้ว หน้าที่ของพระเยซูเจ้า ที่เป็นหลักก็คือมาทำลายรังปีศาจ ถ้าหากว่าปีศาจ มันยังมีรัง แล้วก็มี ลูกน้องอีกเยอะแยะที่จะ ทำลายโลกได้เนี่ย ก็แสดงว่าพระองค์ไม่ได้มาในโลก แต่เมื่อพระองค์มาพระองค์ก็ทำหน้าที่ของพระองค์แล้วก็สอน ให้พระศาสนาจักรได้ ทำงาน ต่องานของพระองค์ก็คือทำลายอาณาจักรของปีศาจ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา 2,000 ปีนี้ เราจึงเห็นมีการ พิธีกรรมต่างๆก็ขับไล่ปีศาจอยู่ตลอด เวลาล้างบาปเนี่ยก็มีพิธีกรรมที่ไล่ปีศาจออก นะครับ และถ้าหากว่ามี ความชั่วร้ายต่างๆมาพวกเราต้องร่วมใจกัน พิธีกรรมก็มีและความเป็นคริสตชนของเราก็มี บางทีพวกเรามองแต่เป็นทางการแต่บางทีในครอบครัวของเราเนี่ยมันมี อำนาจของผีเข้ามาเยอะแยะเหมือนกัน บางทีก็เรื่องละมกจกเปรตเอาหนังเอาซีดีละมกเอามาไว้ในบ้าน ซึ่ง นอกจากจะทำร้ายตนเองไม่พอยังทำร้ายลูกๆบางคนก็เอากินเหล้าเมายาเอาเข้ามาในบ้าน ทำให้ลูกเนี่ยมองเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วก็เลียนแบบ บางทีก็สูบบุหรี่ให้ลูกเห็น บางทีก็นินทาอะไรต่างๆนั่นนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ปีศาจมันทำงานผ่านทางตัวเรา และเราเองถ้าเป็นลูกของพระเยซูเจ้าก็ต้องไล่ผีเหมือนกัน ไล่ผีจากตัวเราไล่ผีจากครอบครัวไล่ผีจากสังคม ก็ดูทุกวันนี้เวลาที่จับ เรื่องยาบ้าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ ทุกคนเนี่ย มองแล้วบอกแหม มันเป็นเรื่องใหญ่เหลือเกินเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันระบาดเข้าไปทุกหมู่บ้าน ไอ้คนที่เป็นลูกน้องของผีก็เห็นว่าเป็นรายได้ที่ดี หลบได้ก็ได้เงินหลบไม่ได้ก็ติดคุก บางทีพ่อก็อยู่ในคุกแม่ก็อยู่ในคุกลูกก็อยู่ในคุก อันนี้มันเป็นภาพที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน และเราเองจะต้องหาวิธีการไล่ผี ออกจากตัวเองก่อน นะครับแล้วก็จากครอบครัวของเราและจากหมู่บ้านและดังนี้พระอาณาจักรของพระเจ้าก็จะมาถึงในหมู่บ้านในเขตวัดของเราขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์